นะคะ แต่ปล่อยมันค่ะ ขับก็ทำความสะอาดไปนะ แล้วค่อยๆ แล้วมันจะเนียนแบบไม่มีรอยแผล ไม่มีหลุม บางคนหน้าเป็นปุปุปุใช่ไหม แล้วใช้ครีมของเราไปไอ้หลุมของเขามันจะค่อยๆเนียนขึ้นมาได้ด้วยนะ เออ มันสุดยอดมากๆเลยค่ะ นี่เห็นไหมสังเกตไหมหน้าเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็เริ่มดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้นนะคะ เปลี่ยนมาอย่างดีเลย บางทีเราไม่ได้ไม่กล้าถ่ายรูปตัวเองไง <laughs> แต่เราไปเจอใครที่เขามีปัญหาเยอะๆ ขอถ่ายเขาไว้หน่อยนะ เออ อย่างน้อย before after เพื่อเพื่อยืนยันในสิ่งที่ครีมของเราทำได้นะคะ อันนี้คือเบาหวาน เบาหวานเคสเยอะมาก ที่แบบอย่างเงี้ยหมอตัดขาแล้วค่ะ เพราะว่าเนื้อตายแล้วเนาะ แต่ถ้าไม่ตัดนะ มันจะค่อยๆดีขึ้นและค่อยๆเต็มขึ้น เพราะว่าครีมเราไปทำอะไรคะ ไปทำให้เลือดมันเดินได้ไง พอเลือดเดินได้ปุ๊บ เนื้อมันจะทำงาน มันจะสร้างเนื้อเยื่อออกมา อันนี้นะ หมอเราไม่เชื่อหรอก ถ้าไปพูดให้หมอบ้านเราโดนด่าเลยเนาะ ว่าคุณเอาที่ไหนมาพูดไม่เชื่อ แต่หลายคนที่กล้าพิสูจน์นะ แล้วมันเห็นชัดตรงนี้ค่ะ เยอะมาก คิดดูระดับเนี้ยนะ เขาก็บันทึกไว้เลย แล้วมันขึ้นมาได้ มัน มันแบบอัศจรรย์ไม่มีที่ไหนทำได้ ยกเว้นครีมของเรานะคะ นี่มะเร็งเนาะ เยอะมากค่ะ เยอะมาก เราก็รู้สึกว่า เนี่ยบางคนเราแค่ เราแค่ช่วยให้เขาดีขึ้น ช่วยให้เขาหายนี่ โอ้โห เป็นบุญมหาศาลเลย เนาะ ยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้น เห็นไหมคะ แต่ละอันสะเก็ดเงินเนาะ ผิวหนังร่วงเนี่ย หน้าด่างขาวเห็นไหม เขาก็กลับมาหายได้ เพราะว่าความผิดผิดผิดปกติเขาเรียกว่าพิกเมนต์สีในร่างกายเรามันไปเจอปุ๊บตัวนี้ปรับเนาะ พอปรับปุ๊บเนี่ยหายเลยค่ะ แล้วก็ดูดีด้วยนะคะ นี่ก็ไทรอยด์ค่ะเนาะ ไทรอยด์ อันนี้ก็เด็กที่เป็นไทรอยด์เป็นคอพอกตรงคอ ชีวิตเขาเนี่ยทรมานนะ และถ้าเขาหายได้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องตานะคะ เออ ก็ขึ้นค่อนข้างนะ อันนี้ใครรู้จักมั่งเอ่ย นี่คนของเราประเทศไทยเรานี่แหละ เจอแก๊สระเบิดใส่หน้านะคะ ปัจจุบันหน้าดีกว่านี้อีกนะ หน้าขาวใสกว่านี้อีกนะ เคยเจอเขานะคะ แล้วก็เนี่ยแผลเป็นจากรอยบาดแผลต่างๆนะคะ นี่ เคยโดนมีดบาดเอาครีมมาทาหยุดเลย เออ ต้องเจอบ้างนะคะ เราจะรู้ว่ามันได้จริงๆ แล้วแผลแห้งแบบอย่างเร็วแล้วไม่แสบด้วยนะคะ ไม่แสบด้วยนะคะ แผลผ่าตัดมีแผลมีตานะ เด็กตาเขียวตาส่องช่วยได้หมดนะคะ ก็คืออาการของเส้นประสาทไง อาการของเส้นประสาทเนาะ นี่เบี้ยวเลยเห็นไหมคะ ช่วยได้หมดนะ หลายคนค่ะ ที่ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัด สังเกตไหมอ่า ทุกคนหน้าเปลี่ยนหมดเลย อืม ผู้หญิงด้วยนะคะ สวยขึ้นมาเลย เวลาเราสวยนี่ดูดีเนาะ <laughs> มันต้องดีสิใช่ไหมคะทีนี้เวลาเขาบอกว่าความงามทางใบหน้าเนี่ยอันนี้เอาของดรฮาริสันมาเอ่ออัสซันมาด้วยนะคะหลายคนค่ะเขามีเคสเยอะเยอะเยอะจนแบบที่เอามาให้เรานี่คือตัวอย่างที่ชัดๆอย่างเงี้ยหน้าก็เปลี่ยนเห็นไหมคะแผลไม่มีเลยเนี่ยมันมันจากแผลเป็นหลุมเป็นบ่อนะแล้วก็มันก็หายอ่ะคุณผู้ชายเนี่ยเขาไม่ได้เสริมเติมอะไรเลยนะแล้วบางครั้งเราแก้จุดเขาไม่ได้เวลาที่ชอบไปกดสิวอ่ะเด็กชอบไปรักษาไปกดสิวแล้วหมอก็ทายาลงไปถูกไหมอ่าแต่มันหายจริงแต่หายแล้วเป็นหลุมอย่างเงี้ย ไม่โอเคเนาะไม่หล่อเนาะเออต้องลองดูนะคะไปแนะนำเขาดูนะแล้วพอคุณช่วยให้เขาเปลี่ยนได้นะเขาจะขอบคุณสวยกันทุกคนเห็นไหมถ้าสายตานะก็จะเป็นเรื่องของเนี่ยเห็นไหมนะคะตาเขตาสอนแล้วมันดีขึ้นเนาะ ผิวพรรณที่เห็นชัดๆนะคะ ปึ๊บเนี่ยบางคนเป็นท้องลายขาลายเป็นอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดดีขึ้นหมดเลยอ่ะแค่ไม่กี่อาทิตย์นะคะแผลนี่น่ากลัวมากแต่ว่าแผลเนี่ยมันทำให้เรา เออ เห็นไหมเนาะบางคนเนี่ย เกิดอุบัติเหตุนะคะ เยอะแยะเลย โอเคจะรีบไปเร็วๆแต่นี่มันช้า <laughs> เห็นไหมอ่ะ บางคนเนี่ยคิดว่าเป็นอย่างเงี้ยตาปิดแล้วบางคนก็เป็นอะไรที่นี่นะเบาหวานเบาหวานเคสเยอะมากนะคะที่ท่านถ่ายมาให้ดูท่านส่งมาให้ดูเนี่ยเนี่ยที่บอกว่าคอแล้วคนก็เป็นเยอะแล้วถามว่าอย่างนี้เราจะตัดคอได้ไหม ตัดก็ตายสิใช่ป่ะเออแต่รู้สึกว่าหลังจากที่ใช้ครีมของเราครีมเราเนี่ยทาลงไปได้เลยนะ ทาลงไปที่ผิวเลยนะเพราะว่ามันจะทำให้กระตุ้นเรื่องของเส้นเลือดนะคะแล้วมันดีมากๆเลยเห็นไหมคะแต่ละคนเป็นเขาก็ถ่ายให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นนะจนกระทั่งหายแล้วอ่ะเออ ถ้าไม่เจอคนที่เรารู้จักเราก็จะไม่ศรัทธาเชื่อขนาดนี้แต่นี่มันเป็นอย่างนี้เลยนะคะมะเร็งนะคะถุงน้ำเนื้องอกมีหมดเลยนะคะอันนี้คือเครื่องพิสูจน์ได้ดีกว่าที่เราจะ